ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดแอปเอง เป็น detail เล็กๆ แต่ชอบอ่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่ในช่อง sreivphol นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเปิดเผยแอปนะคะ ที่สรัยใช้ในการ track intermittent fasting แล้วก็ track นู่น track นี่ในชีวิตอาจจะมีการเผลอมองเลยกล้องไปนิดนึงพอดีว่าจะใช้กล้องตัวที่ไปซื้อใน vlog แรกในชีวิตนะคะ
ต้องเขย่งด้วยเพราะว่าตอนเปิด
ใครยังไม่ได้ไปดูคลิปนั้นเนี่ยข้างบนนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งการแบบทำอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าใช้กล้องเก่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับสรัยเหมือนกัน คือแบบจัดฉากมาแล้วกล่องอันนี้นะคะ เป็นกล่องไม้จานเป็นของคุณแม่ แก้วอันนี้สรัยชอบมากเลยไม่มีแบรนด์เป็นแก้วลูกส้ม วันนี้นะคะมีน้องคอย support หมอนน้องสรัยน่ารักมากๆเลย ที่บ้านเนี่ยจะมีหมอนทุกคน เพราะว่าที่โรงเรียนนะคะจะมีแบบทุกๆปีมันจะมี yearbook ใช่ป่ะแล้วเขาจะเอาหน้าเราอะใส่บนแก้วใส่บนหมอนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เขาสรัยไม่ออกเป็นรูปให้แม่แม่ก็เลยไม่ได้ทำ แอปนะคะที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจกันมาก อยากให้สรัยสอนวิธีแนะนำมากก็คือแอป Yazio นั่นเองค่ะ ในโทรศัพท์สรัยมันก็จะอยู่ตรงนี้ เปิดหน้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาถึงคำว่า today เลยนะคะ แอปนี้นะคะมันจะช่วยเรา track calories ของเรานะคะ แบบเป๊ะๆรวมถึง macro นะคะว่าวันนี้เรากินไปเท่าไหร่ให้เราเนี่ย insert key in calories ของแต่ละวันอย่างวันนี้สรัยยังไม่ได้กินแต่สรัยนะคะ key in ไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมวันนี้เนี่ยสรัยเนี่ยจะกิน fish oil กิน romaine lettuce กิน keto quesadilla สังเกตไหมคะท่านผู้ชมดูข้างๆนี่ค่ะ มันใส่ได้เป๊ะเลยสมมติ blueberry เนี่ยกดเข้าไป แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะใส่อันหนึ่งร้อยกรัมตรงข้างบนเนี่ยนะคะ มันก็จะบอกด้วยว่าเราจะได้ carbs เท่าไหร่ โปรตีนเท่าไหร่ fat เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้สรัยคิดว่ามัน useful มาก เริ่มแรกขึ้นมาเนี่ย เรากดเข้าไปดูตรงนี้ได้ มันจะบอกหมดเลยดู calorie intake เรากินวิตามินอะไรไปเท่าไหร่เนี่ยแต่ตรงนี้สรัยต้องเตือนท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าไอ้ที่เป๊ะๆจริงๆอ่ะมันคือ carbs protein แล้วก็ fat แอปเนี้ยมันคือมันเหมือนยัง develop ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าทุกวันเลยจะสังเกตว่าไอ้ตรงโซเดียมเนี่ยมันเป็นสองแสนกว่ากรัม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีบางวันที่สรัยทำอาหารเอง และเป็นวันที่ไม่ใส่เกลือเลย ตรงนี้คือแอปใช่ว่ามันยัง develop ไม่เสร็จนะดูตามตรงนี้มันก็จะมีกินไปเท่าไหร่ burn เท่าไหร่นะคะ แล้วตรงกลางเขาก็จะ calculate พลังงานหรือว่า calories ที่เราต้องใช้นะคะในต่อวันหน้า main หลักตรงนี้เข้า profile ปุ๊บนี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นบอกเลยว่า goal weight คือเท่าไหร่ maintain weight คือด้านนี้นะคะดูทุกคน profile เนี่ย มันก็จะมีตรงนี้ด้วยเป็น challenge แต่ก็ใส่ no alcohol อาจจะไม่ได้กินมา เก้า วันกว่า ซึ่งอันนี้ความจริงไม่ได้กินนานกว่านั้น จะลองกด I give up ดูนะคะ Do you really wanna quit this challenge? Are you sure you wanna quit? สมมตินะเรา quit ใส่จะกด yes ให้ เพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นตรงนี้ ตรงที่เป็นช็อกโกแลตเนี่ย no chocolate มี no sugar no sweets no fast food no coffee no alcohol no pizza ห้ามกินพิซซ่า No meat, no chips, no cigarettes สำหรับคนที่เลิกบุหรี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยทำ challenge อันนี้ได้ หลังจากตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ ซึ่งไซคิดว่าเจ๋งเหมือนกัน automatic tracking ค่ะ ของไซตอนนี้นะคะ มันลิงก์อยู่กับ Apple Health อันนี้มันก็มีการแบบให้ motivate yourself มีกลุ่ม Yazio อะไรที่เราสามารถที่จะแบบไปจอยได้ใน Facebook นะคะ สมมติว่าบางทีอะเราอะก็มันจะท้อแต่พอเราไปเห็นคนอื่น คนรอบข้างที่กำลังไปด้วยกันนะการเพิ่มน้ำหนักเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็จะ มีกำลังใจขึ้นมา แล้วกลับมาที่หน้าแรกนะคะ weight นะคะ สมมติวันนี้ weight ไซเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เราใส่ measurement เข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นก็มอนิเตอร์อย่างวันนี้ไซชั่งมา เดี๋ยวมันจะบอกว่าเนี่ยเราน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่แล้ว น้ำหนักลงเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มี water ค่ะ อันนี้สามารถ add เข้าไปกับ Siri เท่มากเลยเวลาที่เราแบบพูดพูดเข้าไปอ่ะ มันจะแบบ "Hey Siri, add water" มันจะเป็น Siri ขึ้นมาเว้ย เหมือนเมื่อกี้ Siri มันดูจะฟังสรัยไม่รู้เรื่อง หรือว่าเราจะกดเองบุ๊บ เนี่ยไซกินเกิน สอง ลิตรแน่ๆไซรู้ตัวเลย ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดแอปเอง เพราะมันจะมีฟีเจอร์ตรงนี้น่ารักน่ารักที่ไซไม่สามารถที่จะถ่ายทอดไปให้ท่านผู้ชมได้ คือเวลากดอะมันจะมีความสั่นเล็กๆ ในโทรศัพท์อะเป็น detail เล็กๆ แต่ชอบอะตรงนี้มันก็จะมีให้เรา add note เนี่ย how was your day, track your health and feelings มี mood ให้เราใส่ accomplish วันนี้แบบเหนื่อยมากเราออกกำลังกายแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกท่านดูเพราะฉันรู้สึก accomplish balance นะคะไซมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนิดนึงท้องเสียเล็กน้อยก็ใส่ไปอ่ะ energetic fatigue นะคะ ก็เหมือนแบบเวลาออกกำลังกายแบบจนร่างกายมันล้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าล้าในทางที่ดี grateful รู้สึกขอบคุณ happy healthy in love แล้วเราก็ save yes your vlog for my loved ones you กดเข้าไปตรงที่เป็นรูปปฏิทินนะคะ มันจะอยู่ด้านขวามือนะคะ มันก็จะบอกเลยอันเนี้ยตรงนี้อ่าเดือนที่แล้วเรากินเป็นยังไง ไอ้ที่เป็นสีเขียวอะค่ะ คือวันที่กินพอดีกับแคลที่เขา calculate มาให้นะคะ ส่วนสีแดงอะก็ถือว่าเป็น cheat day หรือว่ากินเกิน กินไป เจ็ดพัน กว่า เห็นป่ะมันก็จะบอกว่ามัน over เท่าไหร่ จะมี green days เดือนที่แล้วนะคะ ไอ้ green days สงสัย ยี่สิบเอ็ด เต็ม สามสิบ ซึ่งใครถือว่าไม่เลวก็คือ cheat day ประมาณแบบ เก้า วันใน หนึ่ง เดือน Active Days เนี่ยก็คือตั้งแต่เริ่มใช้แอปมา Active Days เท่าไหร่สรัยเริ่มตั้งแต่ August ปีที่แล้ว จุดนี้เลยค่ะ fasting นั่นเองที่ท่านผู้ชมสงสัยมาก นี่นะคะมันก็จะมีให้เราเลือก beginner อะไรอย่างนี้ แล้วก็ intermediate ก็แบบ up level ขึ้นมาหน่อย ให้เราเลือกได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็มี advanced ซึ่งอันนี้สรัยทำอยู่ กดเข้าไปแต่ละอันนะมันก็จะบอกหมดเลยทำยังไงแต่ละอันแบบแตกต่างกันยังไง อันนี้มันก็จะเขียน advanced lose weight แล้วก็ detox แล้วแถมตรงนี้ที่เจ๋งมาก มีบอกด้วยว่ามีคนทำกี่คนที่ใช้แอปนี้อยู่อะเห็นไหม หกพันห้าร้อยหกสิบสาม คน เรายังมีเพื่อนๆอีกตั้ง หกพัน กว่าคน แต่อันที่สรัยแนะนำท่านผู้ชมทำนะคะ ก็คืออัน intermediate สิบแปด หก อันที่เป็นรูปสิงโตนะ ในแอปมีคนทำนะตอนนี้ ช่วยแข็งแรง ช่วยเรื่อง blood sugar circulation ตามอย่างนี้เห็นไหม ซึ่งอันเนี้ยสรัยอะทำสลับไปสลับมากับ ยี่สิบสี่ กับ unfast ยี่สิบ แล้วก็กิน สี่ นะคะ ก็คือจะแล้วแต่วันอย่างวันเนี้ยจะทำเป็น แปดสิบหก แต่ว่าบนนี้นะคะ อันนี้ก็คือ fasting tracker ของเราอะเขียนว่า ยี่สิบสี่ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือแอปมันจะงง เน้นเอาแบบตาม clock ในนี้อ่ะมาดูใน clock นะ อันเมื่อวานสรัยเลิกกินไปตอนตีสามสี่สิบแปดวันเนี้ยสรัยก็จะเริ่มกินสี่ทุ่ม ซึ่งอันนี้ไม่แนะนำนะคะ เวลาประหลาดมาก แต่ทุกคนสามารถจะไปให้มันเข้ากับ schedule ของตัวเองได้ สิบสาม ชั่วโมงกว่าแล้วที่สรัย fast มา ตอนนี้ fat burning อยู่เหลืออีก ห้า ชั่วโมงกว่านะคะ ถึงจะได้ทาน มันโชว์ว่าตอนแรกร่างกายเราอะคร่าวๆอยู่ในจุดไหนแล้ว เป็น detail ทุกอย่างแบบ sugar เสร็จแล้วก็อันนี้เป็น blood sugar level decreases with time มันก็จะบอกมันเลยเห็นไหมหลังจาก แปด ชั่วโมง ตอนนี้สรัยอยู่ใน fat burning stage อ่ะ autophagy เสร็จแล้วก็มีอะไร มี growth hormone ตรงเนี้ยมันก็จะโชว์ว่าเราอะ fast อาทิตย์เนี้ย fast มากี่ชั่วโมงแล้วของสรัยแบบร้อยสี่สิบเอ็ด ภูมิใจตัวเองนะ
ภูมิใจในตัวเองนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นกราฟอะไรที่อันกราฟอันนี้เพื่อพูดตามตรงว่าจะงง ใครเข้าใจก็คอมเมนต์มาอธิบายได้นะคะ Learn more เห็นไหม fasting and counting calories can I eat while fasting ฉันกินได้ไหม ตอนที่ฉัน fast what is intermittent fasting ไอ เอฟ คืออะไร ท่านผู้ชมก็สามารถไปศึกษาเองได้เลยนะคะก็อยากให้ดูเสื้อเสื้อสวยไหมวันนี้ เป็น rainbow ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากเป็น rainbow ให้ทุกคน เข้าไปตรง analysis นะคะ มันก็จะโชว์ตรง highlights อันนี้อยากบอกก่อนเลยว่าตรง more analysis อะแอปเขายัง develop ไม่เสร็จกดเข้าไปแล้วแอปมันจะค้างแล้วออกนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปสนตรงนั้น เราดูตรงนี้ dietary energy นะคะ โชว์เลยว่า average เนี่ยเรากินเวลาเท่าไหร่ของสรัย daily average สองพันแปดร้อย กว่า แต่ซึ่งอันนี้จะว่าไม่ใช่ความจริงแล้วน่าจะประมาณ สองพัน แต่พอดีอาทิตย์นี้สรัยมีแอบมีวันกินซันหรือว่า cheat day เยอะไปนิดนึงนะคะ มันก็เลยขึ้นมาเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันจะบอกหมดเลย เรากินอะไรไปบ้างแคลอรี่ว่า goal คือเท่านี้ weekly เป็นยังไงเนี่ยค่ะ monthly เป็นยังไง dietary intake มันก็จะโชว์ intake ว่ากิน carb โปรตีน fat อะไรอย่างงี้ไปเท่าไหร่ carb ใส่นะคะก็จะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โปรตีน ยี่สิบ fat สี่สิบสอง ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ค่อยตรง ตรงเนี้ยมันมันมีความแปลกๆนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น high protein นะคะ low carb แล้วก็ high fat แต่ผมจะเน้นโปรตีนเป็นหลัก มันก็จะบอกเลยทุกคนตรงนี้ว่าวันนี้เรากินอะไรไปกี่เปอร์เซ็นต์ มัน work มากเลยอะสรัยชอบมากอ่ะมี water intake อันเนี้ยอยากอวดเพราะว่า daily average สอง ลิตรกว่า บอกว่าเฮ้ยเราถึงเกณฑ์หรือเปล่าอะไร จะมีเส้นสีเขียวๆไว้ให้ด้วยนะ แล้วก็มี active energy burn ห้าร้อยหกสิบ แคล มันก็จะว้ามีอันนึง burn สิบเก้า แคล ก็มี weight อะไรอย่างเงี้ย weight ก็คือแบบเป็นกราฟ อีกจุดหนึ่งนะคะที่สรัยคิดว่ามันเจ๋งมากมันคือตรงนี้เลย recipe นี้คือแบบมันจะไปตามโค้ชที่เราใส่ไว้แต่ซึ่งสรัยพูดตามความจริงสรัยยังไม่ได้เคยทำเลย แต่ว่ามันน่าทำมากอ่ะ recipe มาจากตรงไหนกดตรงโค้ชนะคะโค้ชเนี่ยเห็นไหมมันก็จะบอกเหมือน plan ให้เรานะคะ อันเนี้ยตอนแรกจะทำ fourteen day strict keto challenge แต่ว่า Fail ก็เลยยังไม่ได้ทำ ดูตรงนี้สิคะทุกๆคน มันจะมีคอร์สให้เต็มไปหมดเลย มีเป็น weight loss courses ยี่สิบแปด day slim down challenge wedding weight loss อันนี้ ไอ เอฟ นะคะ intermittent fasting สิบหก แปด fasting เห็นไหมมี fasting no dinner fasting plan เจ๋งมากเลย แล้วก็มี post baby อันนี้น่ารักมากเลยอะเพิ่งคลอดลูกอะไรเงี้ย ก็ให้ทำสูตรตามเขาแล้วสูตรเขาเท่าที่จะดูอะไม่ยากแล้วแต่ละอันเนี่ยมันจะมีเลเวลบอกแต่ของสรัยอะไม่ใช่ baby จริงนะ food baby พอเข้าไปปุ๊บอะมันก็จะมีแบบอธิบาย ห้าสิบหก recipe เจ็ดสิบสาม task ก็คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้ได้เมนูนี้มา จะมีแบบ tips บอกด้วย แล้วกด join ไป พอ join ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ checklist ว่าทำอะไรบ้าง แล้วมันก็จะบอกว่า set ให้กิน breakfast กับ dinner tomorrow มันก็จะบอกว่าแบบให้กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ baked zucchini slices with tomatoes this looks good ไม่ต้องท้องก็กินได้ป้าเมนูเนี้ยน่ากินมาก มันก็จะมีเขียนว่าได้กี่แคล เวลาทำเท่าไหร่ อันนี้ยากหรือง่ายในเคสนี้นะคะ คือง่าย มี tag ของมันอะสองร้อยถึงสามร้อย แคล clean eating detox few ingredients มี instruction บอก แล้วก็มี nutrition fact ข้อมูลด้านโภชนาการเป๊ะๆเลย แล้วมันก็สามารถ add ลงไปใน diary อะไรอย่างนี้ได้นะ กลับมาดูอันที่หน้าของเราวันนี้นะสรัยออกกำลังไป เจ็ดร้อย แคล มีอีกเรื่องเรื่อง step goal เอาให้ได้ ห้าพัน ตอนนี้เดินไปได้ สามพัน กว่าที่เป็นรูปไฟนะคะ มันจะบอกว่าเราเนี่ย burn แคลจาก step ไปเท่าไหร่ของสรัย burn หนึ่งร้อย แคลพอดีนะสมมุติว่าสรัยวันนี้ สามร้อยเก้าสิบห้า circuit training strength จะทำ body weight ไปสรัยก็สามารถโน้ตไว้ได้ว่าเราทำอะไรไปเผื่อกันลืมเนอะแม้อันนี้สรัยก็เขียนว่า one YouTube video Caroline Australian woman video นะคะ ที่สรัยดูบ่อยมากๆใครอยากให้สรัยแนะนำวิดีโอออกกำลังกายอีกที่บ้านยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ยยิ่งเหมาะสมมากๆ คอมเมนต์กันมาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวสรัยจัดให้ถ้ามีคนขอเยอะนะ แล้วเราก็ save ไป หกสิบ นาทีเนี่ยกับแคลเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแอปเนี่ยมันจะช่วย calculate ถ้าเราน้ำหนักเท่านี้มันจะออกมาประมาณเท่าไหร่ step goal เนี่ยมันก็จะบอกว่าเดินได้เท่าไหร่ ตรงนี้เราก็สามารถใส่ activity ลงไปก็ดีมากเลย อ่ะสมมุติเราเข้าไปอันนี้ใช่ไหมอยากจะบอกว่ามันพิมพ์ภาษาไทยได้ มันจะมีเมนูไทยอยู่ในนี้นะคะข้าวผัดกะเพรา คือไม่ได้มีทุกเมนูนะทุกคน แต่ว่ามันก็มีอะแต่ว่ามันเจ๋งดีกะเพรากะเพราพูดได้ถูกอาหารโปรดพูดผิดไหม อันนี้นะคะเห็นไหมกะเพราหมู ทุกคนคือมันก็จะโชว์แบบเป็นแบบเหมือนไอเดียคร่าวๆสำหรับเราเนอะมันจะไม่ได้แบบได้แบบแคลอรี่อะไรเป๊ะมากนะคะ เห็นไหมมันก็จะบอกหมดเลยว่า carb เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วมันจะมีแบบกิน keto chicken quesadilla ตรงเนี้ยมันก็จะบอกเห็นไหมมี very high in calories very high in fat สมมติเราจะ add more ใช่ไหมคะทุกคนมันจะมี recipe อะไรมี smart adding เห็นไหมมันจะมีอันที่เรากินบ่อยๆอ่ะเนี่ยมันก็จะมี recent เห็นไหมคะ lunch กินอะไร dinner อะไรอะไรมันก็สามารถ key in สิ่งที่เราเคย key in ได้แล้วก็ตรงนี้ที่ใช้ใช้บ่อยนะคะอ่ะ favorite ก็จะมีนี่เลยมี avocado แล้วก็มากดตรงนี้จะได้ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำทุกครั้งสรัยใช้แอปนี้ตั้งแต่ August เพิ่งทำอันเนี้ยเป็นไอที่แบบ favorite อะไรเงี้ยสรัยนะคะก็เป็นคนเด๋อๆนะคะในเชิงของเทคโนโลยี ส่วนเรื่องแคลอรี่นะคะสรัยอยากจะบอกว่ามันเขียน orange อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเป็น orange แต่ว่า มันก็จะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้มันแค่กะกะเอา แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่ตรงเป๊ะนะคะ อย่างเช่นอาขนมที่สรัยชอบกินอะ Skinny Delicious Brownie เนี่ย flourless brownie อย่างอันเนี้ยสรัยคีย์ไปใช่ปะมันก็จะตรงเป๊ะเลยสรัยแนะนำว่าเวลาเลือกอะไรอะกดมั่วๆขึ้นมา แต่ว่าให้แคลอรี่มันตรงกับอันที่เรากิน แล้วก็ดูตรง macro มันก็จะได้ระดับหนึ่ง พอเรากดเข้าไปที่โปรไฟล์ใช่ไหม มันจะมีรูปหน้าเรา แล้วมันจะมีให้ใส่แบบ before after picture เนี่ยมันมีให้ปรับพวก units ด้วยนะคะ ดูดิคือสรัยอะความจริงใช้เป็น guideline เฉยๆ เพื่อนๆต้องระวังนะ ถ้าใช้แบบ obsess อะมันอาจจะแบบหมกมุ่นได้แอปนี้ต้องระวัง เพราะว่าสรัยก็มีช่วงหนึ่งที่เคยหมกมุ่นมากๆ ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มาดูจนจบงงตรงไหน ไม่งงตรงไหน ก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ ใส่ไว้ข้างล่างนี้เลย อ่านทุกคอมเมนต์แล้วเวลากดหัวใจหรือว่าเวลาตอบเนี่ยเป็นสไลด์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปดูคลิป ไอ เอฟ หรือคลิปที่สรัยแนะนำขนมที่ทานช่วงลดน้ำหนักนะคะ ไปดูได้วันนี้เลย พบกันสัปดาห์หน้านะคะ ใครที่ชอบกล้องนี้อย่าลืมบอกด้วยนะ ไปละไม่พูดละบ๊ายบาย